ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ นะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับเรานะครับผมกับน้องสายฝนนะครับผม เมื่อกี้น้องสายฝนก็ตื่นวิ่ง มาอยู่กับพี่ใบทองนะครับตกใจหมดเลยนะครับผม นึกว่าแต่จะวิ่งไปไหนนะครับผม <laughs> นึกว่าแต่จะวิ่งไปไหน น้องจะ <laughs> น้องจะพาไปไหนเนี่ย
พากลับบ้านครับ
พาจะพากลับบ้าน
ครับผม
จะพากลับบ้านวิ่งเลยตื่น
ครับผมครับวิ่งเลยครับก็ตื่นรถครับตอนนี้
ตื่น
ตื่นครับ
ตื่นแล้วทำยังไง
ก็ <laughs> รอให้พี่ดูรอให้ควานดูออกให้ครับ ไม่กล้าก็ช้างใหญ่ครับ
<laughs> อ๋อ นู่นนะครับผมเมื่อกี้ตกใจเลยว่าถ้าว่าไม่มีช้าง ถ้าว่าไม่มีไอพี่ใบทองอยู่ตรงนี้สงสัยจะตะเลิดถึงไหนแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ไปไกลเลยแหละ
ไปไกลตอนนี้ เดี๋ยวจะลองเรียกอีกวิธีหนึ่งครับ
ไหนลองเรียกดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
เออ้
ยโอ
เออ้
ยโอ
เออ้
ย
เออ
โอ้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 ย
ครับติดควาน
มา
เดินไปตรงนู้นนี่เดินไปปล่อยไปตรงนี้ไม่ใช่แล้วก็ไปล้มตรงนู้น อ่า อ่า เออ เออ เฮ้เนาะ อันนี้ก็เป็นความผูกพันระหว่างน้องสายฝนกับควานนะครับผมก็คือไอ้น้องควานก็คือเป็นลูกชายของเจ้าของช้างนะครับผมแล้วก็เป็นน้องเป็นลูกพี่ลูกน้องของผมนะครับผมก็คือแม่ของเขาก็เป็นน้องของแม่ของผมนะครับผมเป็นน้องของแม่ของผม ก็เลยมาผูกไว้ที่นี่นะครับผมก็เลยตื่น เขาจะติดควานคนนี้มากเลยเพราะว่า น้องเรียนอยู่ตอนไอ้มไหน
ม.4ครับ
ม.4 นะครับผมน้องเรียนม.4 น้องไม่รู้เลี้ยงช้างเลยแต่ว่า น้องสายฝนเขาชอบ นะผมชอบ ควานที่เอาใจแล้วก็ไม่ตีไม่ดุเขานะครับผมเขาก็จะขี้อ้อนแบบนี้เลยนะครับผม ไหนลองวิ่งให้เขาวิ่งตามไหมเขาวิ่งตามไหม อ่า อ่า ไหนจะวิ่งตามไหมอ่ะยังงงอยู่จะไปทางไหนเพราะว่าจะติดพี่ อ่า เดี๋ยวผมจะลงมา ไม่เชื่อใครเอามา เบนมา มาเลยมา โอ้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 มานี่อู้ อู้อู้ ว้า จะจำฝั่งนู้นได้แม่นกว่าอ่ะลองอยู่ตรงนั้นดิปื้ม อ่ะระวังอ่ะใครจะไป อู้ มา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  มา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  เออเอออ่ะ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  อ่ะ ไหนเดินมานี่ เองเดินมานี่แล้วก็เองล้ม
อันนี้รู้แล้วจะล้มนี่
อะไร เอ๊ะ เออโนอันนี้เป็นอะไร นี่สู้แล้ว นี่ นะครับอันนี้ก็คือเป็นความรักความผูกพัน ไอคนอื่นทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาจะติดไอ้น้องปื้มนะครับผมน้องปื้มอันนี้ควานนี่ก็ชื่อน้องปื้มนะครับเขายังเรียนอยู่นะครับผม ก็น้องจะไปอยู่ ภาคใต้นะครับผมไปทำงานอยู่ภาคใต้ก็จะไปเป็นพี่ชายของน้องปื้มนะครับผม เป็นคนดูแลนะครับผม แต่ว่าเขาไม่ค่อยติดพี่ชายเขานะครับผมเขาจะติดน้องปื้มนะครับผมเพราะว่าน้องปื้มเรียนอยู่ไม่ค่อยเลี้ยงช้าง ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผมเลี้ยงช้างไม่เป็นเลยนะครับผมส่วนตัวเลี้ยงช้างไม่เป็นแต่ว่า เขามีความอ่อนโยนนะครับผมมีความ รัก มีความรักความผูกพัน แบบเอาใจ น้องสายฝนน้องสายฝนตอนนี้ก็คือแบบน้องจูงไปได้สบายนะครับผมน้องจูงไปได้สบายเขาก็จะมาประมาณนี้นะครับผม จะมาประมาณนี้นะครับผม โอเคไหน จะพาไปผูกที่บ้านนะ ตอนเย็นเขาก็จะพามาอยู่ที่นี่นะครับผมมากินผลไม้นะครับผม ให้น้องได้กินผลไม้ตอนนี้น้อง ไหนโชว์อะไรเป็นบ้างไหน
อันนี้ <laughs> ยังไม่เคยฝึกอ่ะ
ฮะ
นี่ก็นี่นะไม่ค่อยได้ฝึกท่าเลยครับ
ควาช้างเป็นแต่ควานยังไม่เป็น
ครับผมช้างมันเป็นหลายท่าครับควานไม่เป็นเลย
<laughs> ควานไม่เป็นแล้วครับผมเอาสวัสดีค่ะนั่นเลยสิ
สวยเลยจ้าสวยกันเลยจ้าสวยกันเลยจ้าสวยเลยจ้าสวย
อย่าก็
จ้าสวยกันจ้าสวยกันเลยจ้าสวย
จับหัว
จ้าสวยเลย เขาไม่มีอาหารเราเลย ต้องมีอาหารเราตรงนี้
เพราะว่าน้องเลี้ยงช้างไม่เป็นนะครับผมแต่ว่าน้องอาศัยแบบ ความรักความผูกพันนะครับผม โอเคไหนไปดิไปเลย
อ่ะ
โอเคนะครับน้องสายฝนเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวค่อยดู ว่าจะตื่นวิ่งมาไหม
ว่ายังมาได้สบายสบายเลย
ฮะ
ยังมาได้สบายสบายอยู่เลย
เมื่อวานเพราะว่าตอนนี้เขาติดพี่ๆแล้วไง มาอยู่กับพี่ใบทองนะครับผมไปแล้วนะครับผม
ไปกินน้ำตรงนี้ได้ไหมพี่
ได้
มาไปกินน้ำดู กินน้ำ
เนี่ยจะไปแล้วนะ จะวิ่งแล้ว
นี่
อ๋อมาติดพี่ๆ
นี่
ไม่ใช่ไซส์เล็กนะไซส์เล็กนะ ไรค่อยบ่ ไหลค่อยน้ำไหลค่อยจริงว่าไปกินอยู่บ้านก็ได้ไหม
ตอนนี้ไหน ไม่มีแรงเลย
มีแรงอยู่บ้านไกลๆเอง น้องบอกว่า กลัวน้องไม่มีแรงเดินนะครับผม <laughs> ก็เลยให้เติมให้กินน้ำก่อนนะครับผม ปล่อยให้วิ่งตามเลย
อ๋อไม่ไป
จะไปไหนล่ะ
จะวิ่งมาหาพี่นั่นนี่
จะวิ่งจะทรงจิตทรงใจนะครับผมทรงจิตทรงใจ จะมาหาพี่หรือว่าจะไปหาควานเอาดูนะครับผม เดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวคอยลุ้นนะครับผม ว่า เขาจะพา ไปได้ไหมเพราะว่าทุกวันเขาไปได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้วิ่งเลยนะครับผมวิ่ง น่าจะไปได้เราต้องระวัง นู่นนะครับไปถึงนู้นแล้วนะครับผม ถ้าวิ่งจะไม่ไปไหนนะครับผมจะมาที่บ้านสามทองแน่นอนนะครับผมถ้าวิ่งนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ ไม่น่าจะวิ่งนะครับผม เพราะว่าเขาติดควานนะครับผม โอเคครับ